สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเที่ยวที่แก่งลานรักนะครับ เราออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณทุ่มครึ่งนะครับ มาถึงแก่งลานรักนี่เกือบสี่ทุ่มแล้วครับ
ยามดึกนะครับ
กางเต็นท์เสร็จเราก็นั่งรับประทานอาหารนะครับ วันนี้เราได้เกาเหลามาครับ นำมาอุ่นนิดหน่อยแล้วก็นั่งรับประทานกัน
นะฮะ ได้
ค่าบริการ
ทำธุระห้าทุ่มครึ่ง
ที่นี่นะครับคนละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคืนครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับ อันนี้ก็เป็นเช้าของวันเสาร์นะครับ บรรยากาศก็จะเงียบๆนะครับ ก็ฟังเสียงนกเสียงน้ำนะครับ บริเวณลานกางเต็นท์ ฟัง
บริเวณนี้เป็นจุดล้างจานนะครับ สามารถนำจานมาล้างได้นะครับ มีหกหลุมนะครับ เพิ่งสร้างใหม่ อยู่ติดกับห้องน้ำหญิงนะครับ
ก็จะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือห้องน้ำชายนะครับ มีทั้งหมด สิบ ห้องนะครับ เป็นชักโครกห้าแล้วก็เป็นโถนั่งยองอีกห้านะครับ
ห้องน้ำชายนะครับมีสิบห้องนะครับ นั่งยอง ตรงนี้เป็นชักโครกนะครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งลานนะครับ
บริเวณนี้ก็เป็นอีกลานหนึ่งนะครับซึ่งติดกับลาน
เป็นยกสเต็ปขึ้นมานั่ง
สิบสอง นะครับ
วิวภูเขา
ลานนี้ก็จะมี วิวเป็นภูเขานะครับ
แจ่มแจ่ม เงินไม่เป็นไร ตรงนี้เราเดินมาที่ร้านอาหารร้านค้านะครับ จะมีของอุปโภคบริโภคนะครับ ครบครันมีน้ำแข็งนะครับ มีส้มตำมีอาหารตามสั่งนะครับ
อะไรนะคะ
กฎระเบียบ ไม่คุยเสียงดังด้วยนะ ห้ามเล่นการพนันด้วย
ห้ามใช้เครื่องไฟฟ้าจนกว่าจะมีแอร์เคลื่อนที่
ลานสิบเจ็ดครับ
เราได้เดินมาที่ร้านสิบเจ็ด
ครับนี่โอเคนี่
นะครับ เพื่อชมเผื่อครั้งหน้าเราจะได้เปลี่ยนมากางที่ร้านนี้นะครับ
ลานสิบเจ็ดนะครับ โอ้โหมันใหญ่มากเลยนะ
มันมีปลั๊กอยู่นี่
ในปักอ๋อมีปักอยู่ตรงนี้
อยู่
ฝั่งนู้นเป็นบ้านสวนคนรัก อะไรวะ อะไรรักป่ารักป่าเนี่ย เฮ้ยตรงนู้นมีเรือด้วยเนี่ยมีปักที่ต้นไม้ด้วย เฮ้ยต้นนี้สวยจัง
หาที่ใกล้ๆปลั๊ก
ต้นสวยจังเลยดิ
เอาแอร์มาเป่าได้
โอ้ มุมนี้ มุมนี้ วิวล้านหนึ่ง
เราได้ขับรถขึ้นมาชมบริเวณลานหนึ่งนะครับ จะเป็นวิวภูเขาสวยงามนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ ขอบคุณมากครับที่ชมคลิป
อันนี้ล้านหนึ่งนะ